การดูดวงเนี่ย
ครับ
หรือการพยากรณ์ดวงเนี่ยเดรัจฉานวิชาเรื่องดูดวงเนี่ย
ครับ ครับ
มีจริงไหมพี่มากด้านนี้ก็คือเซียนด้านพุทธศาสนา
ครับ
พระเครื่อง
ครับ
มีพุทธคุณ จริงไหม
พระไตรปิฎกฉบับไทยที่อ่านกันเนี่ยคือคำแต่งใหม่ทั้งหมด
ไอ้หยาเรื่องใหญ่เลยนะ
เป็นคำแต่งใหม่
โคตรเซียน อี พี นี้ครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆฮะเราได้แขกรับเชิญท่านหนึ่งที่ต้องถือว่าเป็นโคตรเซียนจริงๆแล้วเป็นโคตรเซียนหลายๆแขนงด้วยนะฮะคำว่ารายการโคตรเซียนของเราเนี่ยคือรายการที่จะสรรหาครับผู้ที่มีความรู้ในแต่ละสรรพวิชาเลยนะครับเอามาเข้ารายการสัมภาษณ์
ครับผม
เป็นแนวทางให้ทุกคนได้รู้เส้นทางสู่การเป็นโคตรเซียนครับวันนี้ต้องบอกว่า ท่านนี้นะฮะเป็นโคตรเซียนจริงๆทั้งในด้านของพระเครื่องครับ
ครับผม
มีความรู้ความสามารถในด้านพระเครื่องแบบหลากหลายมากๆโคตรเซียนในด้านของเรียกว่า นักพยากรณ์
ครับผม
อ่าเรียกว่าน้อยคนในประเทศนี้ที่จะไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้นะครับกับอีกหนึ่งครับเรื่องครับต้องบอกว่าเขาเป็นโคตรเซียนแต่หลายๆท่านยังไม่รู้นั่นก็คือเรื่องของพุทธศาสนา
ครับ ครับ ครับ
นะวันนี้เป็นใครไปไม่ได้เลยนะ นะขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีพี่หมอกฤษครับสวัสดี
คร
ครั
บขอบคุ
ครับ
ับ
ณหมอกิตมาก
นี่ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
นะพี่หมอกฤษคอนเฟิร์มครับวันนี้นะครับนะไอพี่หมอรบกวนแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับ ก็ ชื่อสุกิจปทุมศิวิโรจน์นะครับแต่ว่าคนทั่วไปจะเรียกว่ากิจคอนเฟิร์มนะครับ
ครับ อ่าชื่อนี้คุ้นหูแน่นอนเอาว่า
อันนี้ก็บ่งบอกถึงความแก่แล้ว
เอาว่าตีคู่กับลิปออยแล้วกันยุคผมเนี่ยเอางี้ดีกว่า
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถ้าเทียบได้ถูกต้องฮะ
เออตรงไหนก็มีนะ เออเรียกว่าไม่ได้แพ้กันเลยนะยุคนั้นถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับทีนี้ครับตะกี้ผมได้นิยาม เซียน
ครับ
คำว่าโคตรเซียน
ครับ
ในหลายๆแขนงของพี่หมอไปแล้ว
ครับ
ผมอยากจะสอบถามครับ
ครับ
ว่านิยามของคำว่าเซียน
อืม
ในความหมายของพี่หมอเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรครับ
คืออย่างนี้ฮะจริงๆเราต้องเข้าใจความหมายเซียนเนี่ยจริงๆคำว่าเซียนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นนิยามของลัทธิเต๋า
ครับ
นะครับของอะของจีนนะฮะ
อ่า
ครับผม
ซึ่งเป็นลักษณะของคนที่เหนือมนุษย์
ครับ
นะครับก็คือง่ายๆคือเป็นลักษณะเป็นมนุษย์ที่เป็นเทพ
ครับ อ่าครับ
ก็คือเป็นเทพที่อยู่ในร่างมนุษย์หรือ
ครับ
ครับ
เป็นมนุษย์ที่ความสามารถแบบเทพ
ครับ
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าเซียน
ครับ
นะครับซึ่งคำนี้จะปรากฏใน ลัทธิเต๋า
อ่
ครับ
ซึ่งความเชื่อแรกเขาเชื่อกันว่าเล่าจื้อนะฮะซึ่งเป็นคนเขียนคัมภีร์เต้าเต๋อจิงเนี่ยนะครับ
า
ครับผม
ก็จะเป็นเซียนนะครับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วนัยยะของคำว่าเซียนเนี่ยสำหรับผมนะ
ครับ
ผมว่าเซียนก็คือผู้ชำนาญการ
อ่า
อ่าชำนาญมากอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ครับครับครับ
เพราะคนเราเนี่ยคือมันจะมีหนึ่งผู้เรียนรู้
ครับ
ครับ
นะครับผู้ศึกษา
ครับ
ครับ
แล้วก็ผู้ชำนาญการ
อ่า
เซียนเนี่ยจะอยู่ในลำดับสาม
อ่าสูงสุด
อ่า
ซึ่ง
เลย
ถ้าเป็นหลักของศาสนาพุทธ
ครับ
ปริยัตินี่คือเริ่มต้น
ครับ
คือการเรียน
ครับ
ครับ
ปฏิบัติเนี่ยคือลักษณะของการฝึกฝน
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เกิดปฏิเวทะ
ครับ
ก็คือผล
ครับ
นะฮะมรรคผลนิพพานเนี่ยนะฮะเซียนเนี่ยจัดอยู่ในปฏิเวทะแต่เป็นปฏิเวทะของโลกิยวิชา
อืม อ่าโลเกียว
หรือใช่ครับนะฮะเซียน
ครับ
เซียนทุกแขนง
ครับ
ครับ
ด็อกเตอร์
อ่า
ก็เป็นเซียน
เป็นเซียน
อ่า
อ่านะครับอย่างนี้ครับ
ทีนี้เนี่ยใครหลายๆคนที่รู้จักพี่หมอ
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะรู้จักในฐานะของนักพยากรณ์อาผมใช้คำนี้แล้วกันนะ
หมอดู หมอ่ดูฮะครับครับครับหมอดูนัก
ก็ต้องบอกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ต่อยอดไปอีกนิดนึงพี่หมอเองเริ่มศึกษาเรื่องพระเครื่องตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเรื่องพระเครื่องครับ
น่าจะประมาณสักสิบสิบเอ็ดขวบได้ครับ
โอ้โหก็ถือว่าสิบสิบสิบเอ็ดขวบมีความสนใจในพระเครื่องแล้ว
ครับ ประถมประถม ครับครับครับ
อีกแขนงหนึ่งที่ต้องเรียกว่าเป็นเซียนก็คือเซียนพระ
ครับ
อ่าเพราะว่าศึกษาพระตั้งแต่สิบเอ็ดขวบเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยพระเครื่องที่ศึกษาตอนแรกๆเลยคืออะไรครับ
เริ่มต้นก็เริ่มต้นที่หลวงปู่ทิม
เริ่มต้นที่หลวงปู่ทิมเลย
ครับครับเพราะว่าเป็นพระที่ทางบ้านก็มีอยู่แล้วนิดหน่อย
อ่า อ๋อ
นะครับแล้วก็ต่อมาก็ศึกษาต่อยอดมาก็
โอเค
มาชอบบ้านกลาง
อ่าโอ้
โอ้
ครับคุณแผนบ้านกลางเนี่ยทรงพงทรงพลอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ครับ
ภายคู่ตักเดี่ยวอะไรเงี้ยฮะ
นี่ มาทางขุนแผนเลยนะเพราะว่าตอนแรกก็เห็นบอกว่าศึกษาขุนแผนของหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ต่อมามาศึกษาขุนแผนบ้านกลางอีกโอ้โห
ครับแล้วก็จริงๆแล้วก็เคยอยู่ในเบื้องหลังในการร่วมสร้างหรือว่ามีส่วนรู้เห็นนะฮะในการสร้างของขุนแผนของหลวงพ่อชื่นวัดตาอี
ครับ โอ
นะครับแล้วก็ของอาจารย์เป่ง
้ โอ้ชันเป่งด้วย
ครับแล้วก็ของอาจารย์ หลวงปู่ธรรมรังสี
โอ้โห
อย่างเงี้ยครับด้วยนะครับ
นี่ลึกเลยนี่ก็คือ
แล้วก็แล้วก็ หลวงพ่อสาคร
อ๋อหลวงพ่อโสธรด้วยวัดหนองกราบ
ครับรุ่นรุ่นมงคลทรัพย์อันเนี้ยสร้าง
ครับ
อ๋อ
เองเลย
ร่วมสร้างร่วมสร้าง
โอ้โหนี่สุดยอด
นะครับครับ
แล้วผมถามย้อนกลับไป
สุดยอด
ครับ
ตอนที่เริ่มเข้ามาศึกษาตอนอายุสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
มีอะไรที่จุดประกายที่ให้เข้ามาศึกษาตอนตอนตอนอายุสิบเอ็ด
อ๋อจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกครับจริงๆหนึ่งเลยผมพูดตรงๆหนึ่งคือเราเองก็ประมาณป
ครับ
ห้า ป หก ม หนึ่ง
ครับ
นะช่วงนั้นเราศึกษาเพราะว่ามีแต่คนพูดเอ้ยพระขุนแผนเนี่ยใช้แล้วมีเสน่ห์
อ่า
อ่าเพราะว่าเราเป็นวัยรุ่นไงใช่ไหมฮะนี่เราพูดตรงๆเพราะว่าแบบ
วัยรุ่นนะ ต้องการเสน่ห์ดึงดูดนะชั่วโมงนั้นอ่าโอเค
เพราะว่าโลภะมันเยอะนะฮะเขาเรียกวัยมันก็อยากรู้อยากเห็น
ทุกวันนี้น้อยลงไหมฮะ
โอ้ไม่มีแล้วฮะตอนนี้
เอาอีกแล้ว
อ่ะ เรียกว่า
จริงๆอันนี้ไม่มีจริงๆเออ
เขย่าเสาบ้านตลอดเวลาผมนะอ่ะทีนี้ไปสองแขนงละ
ครับผม
ครับ
ครับ
เซียนในแขนงของนักพยากรณ์ละ
ครับผม
เซียนในแขนงของเซียนพระละ
ครับ
ครับ
แล้วเซียนแขนงที่สามเนี่ยผมมีโอกาสได้เจอพี่หมอหลายๆครั้ง
ครับ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยบ่อยๆ
ครับ
ซึ่งตัวผมผมเองก็เพิ่งทราบว่าพี่หมอลึกมากด้านนี้ก็คือเซียนด้านพุทธศาสนา
ครับ ครับ
นะฮะต้องบอกว่าอยากจะให้พี่หมอ เล่าเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาพี่หมอนิดนึงฮะ
คือคืออย่างนี้ฮะจริงๆแล้วผมเนี่ยสนใจเรียนมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะครับแล้วก็คุณป้าผมเนี่ยที่เป็นแม่บุญธรรมผมเนี่ยที่ผมอยู่กับเขาตลอดเนี่ย
อ่าฮะ ครับ ครับ
แกเป็นคนตรวจบู๊หนังสือธรรมะ
โอ้
เพราะว่าแก
ตรวจพบหนังสือธรรมะ
ใช่ครับเพราะว่าแกเรียนเกี่ยวกับบาลีศึกษาชั้นสูงมาเลย
อ๋อมีความรู้ด้านภาษาบาลีด้วย
แล้วก็เสร็จแล้วแกก็จะตรวจอักษรให้กับ
ครับ
หนังสือที่พิมพ์อะฮะที่เกี่ยวกับธรรมะต่างๆนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับครับ
ด้วยแล้วผมก็มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นที่ซอยสายลมตั้งแต่สมัยยังสี่ห้าขวบหกขวบ
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยฮะ
โอ้
ก็ศึกษากับหลวงพ่อศรีลิงดำแล้วก็ลูกศิษย์ของท่านด้วย
โอ
นะครับ
้
แล้วก็ทีนี้เนี่ยผมเองเป็นคนที่ชอบอ่านพระไตรปิฎกมาก
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มีครับผม
ขอเบรกนิดนึงนะชอบอ่าน
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
รุ่นผมเนี่ย
ครับ
ถ้าตัวผมเนี่ยชอบอ่านก็อ่านการ์ตูน
ครับ
แต่ถ้าอย่างพี่ออสเนี่ยชอบอ่านอาจจะเป็นนวลนาง
อ่ะโอ้โห
แต่พี่หมอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่ถ้าเป็นพี่หมออ่านพระไตรปิฎก
ครับผม
นี่คอนทราสต์กันเลยนะสามคนนะ
ครับ
โอ้โหครับอ่ะเล่าต่อครับพี่หมอครับ
ครับ ก็ก็ก็ จริงๆที่บ้านจะมีพระไตรปิฎก ฉบับที่เป็นอรรถกถาด้วย
ครับ
ครับ
รวมในตัวที่เป็นพระบาลีด้วยสี่ห้าเล่มแล้วก็มีอรรถกถาด้วยรวมเป็นเก้าสิบเอ็ดเล่ม ครับก็เป็นตู้เลยฮะใหญ่ๆเลยเพราะจริงๆก็เป็นของคุณป้านั่นแหละนะครับ
อ๋อเพราะได้จากคุณป้า
แล้วก็นั่งอ่านฮะนั่งอ่านทีละเล่มคือเริ่มแต่พระวินัยปิฎกไปนะฮะจบถึงเล่มแปดเล่มเก้าก็ต่อพระสุตตันตปิฎกนะฮะตั้งแต่ทีฆนิกายมัชฌิมนิกาย
ครับ
นะครับสังยุตอังคุตขุตกะแล้วก็พระอภิธรรมปิฎก
ครับผม
นะฮะที่เป็นพระธรรมสังคณี
ครับ
วิภังค์เนี่ยฮะท่ากถาอุคลบัญญัติอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กถาวัตถุ
โอ้ครับ
ยมกะแล้วก็มหาปัฏฐานก็คือก็คือครบเจ็ดคัมภีร์สิบสองเล่มนะฮะแล้วก็แล้วก็ทั้งอรรถกถาด้วยนะฮะพระวินัยก็พวกสมันตปสาธิกานะครับแล้วก็พวกอ่า สุมังคลาวิลาสนีอรรถกถาเนี่ยฮะอ่าแล้วก็ ปรมัตถธิปนีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทีเนี้ยตัวเองก็มีความชื่นชอบในการอ่านพระสูตรคือเพราะนั้นก็ต้องพูดตรงๆว่า
ครับ อ่านพระสูตรอีก
ว่าในพระไตรปิฎก
ครับ
ที่เป็นเถรวาทเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับผม
ฉบับสี่สิบห้าเล่มของไทยเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมีพระสูตรไหนที่ผมไม่เคยอ่าน
โอ้โห
นะครับแล้วก็ผมอ่านพระไตรปิฎกมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ รอบจบตั้งแต่หน้าแรกถึงหน้าสุดท้าย
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็ทีนี้เนี่ยประเด็นคือจริงๆประเด็นปัญหามันคืออย่างนี้ครับ
ครับ
เราอ่านถ้าเราศึกษาพระสูตรอย่างเดียวเนี่ยอ่านที่เป็นส่วนของพระสุตตันตปิฎก
ครับ ครับ
ครับผม
เนี่ยนะครับ ที่ยุคหลังคนจะเรียกว่าพุทธวจนะเนี่ยนะครับ
ครับ
พอเราอ่านแล้วเราไปตีความในความเข้าใจเองเนี่ยผมบอกเลยผิดแน่นอน
ครับ อ่
คือเราอ่านโดยที่เราไม่เรียนอรรถะไม่เรียนอภิธรรม
ครับ
ครับผม
ไม่เรียนสภาพที่เป็นปรมัตถธรรมเนี่ยเราจะแปลความหมายผิดเพราะจริงๆแล้วอธิบายให้ฟังนะครับว่าพระสูตรที่เราอ่านเนี่ยพระสุตตันตปิฎกทั้งหมด
ครับ
ครับ
ยี่สิบห้า เล่มเนี่ยนะตั้งแต่เล่มเก้าไปเลยเนี่ยนะฮะไล่ตั้งแต่ทีมะสังอังคุเนี่ยครบไปเลยเนี่ย
ครับ
เป็นเพียงอุเทศเท่านั้น
ครับ
อุเทศหมายถึงหัวข้อ
ครับผม
อืม
อย่างเช่นท่านตัดสติ ที่เราพยายามจะฝึกสติเนี่ยสติเนี่ยเราเองจะเข้าใจสติคือ หายใจเข้าสติ
อ่า
ออกสติใช่ไหมครับ
หายใจพุทออกโทอ่าที่เรารู้จักกันอย่างนั้น
อันนั้นไม่ถูก
อ่าไม่ถูกแล้วฮะ
ไม่ถูกครับ
ไอหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไม่ถูก
ไม่ถูก ไม่ถูกอันนั้นเป็นอัตตสัญญาฮะ
โอ้โหแล้วยังไงถึงถูกครับ
นะครับจริงๆต้องอธิบายอย่างนี้สติเนี่ยเราเองต้องรู้ก่อนสติเกิดได้ที่ทวารใด
ครับ สอืม
ขณะเกิดสติเนี่ยจะต้องมีองค์ธรรมอะไรประกอบด้วย
อืม โอ้โห
สติเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้นะครับ
อ่า
อยู่ดีคุณจะไปมีสติไม่ได้นะ
อ่า
สติต้องมีองค์ประกอบด้วย
ต้องมีองค์ประกอบด้วย
เกิดในวิถีจิตใดได้บ้าง
โอ้โหลึก
ครับผม
นะครับ ผมอยากให้นั่นฟังง่ายๆเลย
ครับ
สติจะเกิดขึ้นนะฮะอย่างน้อยเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องมีองค์ประกอบองค์ธรรม
ครับ
ไม่ต่ำกว่าสามสิบตัว
โอ้โห
ยกตัวอย่างฟังนะครับ
ครับเช่นครับ
สติดวงหนึ่งอย่างเช่นจิตที่เป็นมหากุศล
อ่า ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ญาณวิปยุต
ครับ
ก็คือเวลาเราให้ทานอะไรต่างๆนานานะฮะ
ครับครับ
ให้ทานให้อะไรต่างๆเนี่ยหนึ่งมีผัสสะมีเวทนามีสัญญามีเจตนามีคตามีชีวิตอินทรีย์มีมนสิการ
อือหือ ครับ
วิตกวิจารทิโมกวิริยะปิติฉันทะ
โอ้
ครับ
สติ
ครับ
ศรัทธา
ครับ
หิริโอตปะอโรภะอโทสะตตะมัชตากายปัสสัทธิจิตปัสสัทธิกายละหุตาจิตละหุตากายมุตาจิตมุตากายกัมมัญญตาจิตกัมมัญญตา
ครับ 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 ครับ
กายปคุญญตาจิตปคุญญตา
ครับ
กายยุชุกตาจิตตุยุกตากรุณามุทิตาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ
ครับผม โอ้โห
ประกอบพร้อมสติ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราเองจะคุยคำว่าสติคำเดียวเนี่ยคุณเข้าใจสติจริงๆหรือเปล่าว่าสติจริงๆมันคืออะไร
อืม นี่ เรียกว่าองค์ประกอบแบบครบสมบูรณ์ครบถ้วนเลยนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นขณะเกิดสติต้องมีสิ่งเหล่านี้ปรากฏพร้อมด้วย
โอ้โห
ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ไม่ปรากฏพร้อมขณะนั้นไม่เรียกสติ
โอ้โห
นะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นความลึกเบื้องต้นที่
เบื้องต้นเท่านั้นครับ
ได้แสดงให้เห็นนะฮะว่าคำว่าเซียนหรือว่าโคตรเซียนเนี่ยคงไม่เกินไปสำหรับพี่หมอกฤษนะฮะทีนี้ครับตะกี้ฮะเส้นทางสู่การเป็นโคตรเซียนครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะอยากจะสอบถามพี่หมอ
ครับ
วันนี้ต้องเริ่มต้นด้วยอันแรกเลยเพราะว่าลายเซ็นพี่หมอที่เรารู้จักกันเนี่ยคือนักพยากรณ์อ่านะ
ครับ หมอดูครับ
ผมต้องถามว่าเส้นทางสู่การเป็นโคตรเซียนนักพยากรณ์พี่หมอเนี่ย เป็นมาไงครับอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
จริงๆแล้วมันก็คงเริ่มจากการที่ผมเนี่ยนะฮะไปฝึกมโนมยิทธิกับหลวงพ่อฤาษี
โอ้โหมโนมยิทธินี่แปลว่าอะไรครับ
ก็เป็นฤทธิ์ทางใจเนี่ยแหละครับ
ฤทธิ์ทางใจโอ
ใช่ครับ
้
ก็
ครับ
มีโอกาสไปเรียนกับท่านที่ซอยสายลม
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มันก็จะมีสิ่งที่เรารู้สึกทางใจบางอย่างเช่นว่าเวลาเราเจอใครเราก็จะรู้สึกว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนี้อะไรใช่ไหมฮะ
อ่
แล้วเราก็พูดไปแล้วปรากฏมันเกิดขึ้นจริง
อ๋อ
นะครับแล้วก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปบวช
ครับ
นะฮะตอนนั้นบวชเณรนะครับภาคฤดูร้อนสามเดือน
ไปบวชเณร ช่วงนั้นอายุเท่าไหร่ครับพี่หมอบวชเณรนี่แสดงว่า
ประมาณ แปดเก้าขวบ
โอ้โห
ครับ
เดี๋ยวนะเริ่มศึกษาเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ตั้งแปดเก้าขวบ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหเวลานั้นผมยังเล่นกองทรายอยู่เลยพี่
ครับครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็ไปบวชแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะที่วัดเขามีการส่งเคราะห์ญาติโยม
อ่า
โดยการที่ดูดวงด้วยแต่ว่าดูดวงฟรีนะ
อ๋อ อ่า
อ่าก็คือเหมือนช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยครับเอ๊ะเราก็มีความสนใจเอ๊ะว่ามันทำนายได้จริงเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็เลยเริ่มเรียนนะครับก็ไปเรียนไปเรียนกับอาจารย์เจษฎาคำไหลอันนี้ตอนนี้ท่านก็ยังสอนอยู่แต่ว่าท่านเป็นปรมาจารย์แล้วนะฮะ
อ๋อครับ ครับ
ครับ
อายุท่านก็แปดสิบแล้วปัจจุบันนี้
โอ้
ผมก็เป็นศิษย์ที่น้อยสุดของท่าน
โอ
อ๋อในตอน้นู้นครับผม
นะครับ ใช่ครับแล้วตอนหลังก็เรียนต่อยอดมาเรียนโหราศาสตร์เรียนโหราศาสตร์อินเดียเรียน อ่าคือถ้าเราเรียนโหราศาสตร์อินเดียคือเราต้องเรียนปรัชญาอินเดียด้วย
โหราศาสตร์มีแยกไปหลายแขนงอีก
ประเทศไทยเราไม่เคยมีศาสตร์ของเราเองนะครับอันนี้ผมขอให้เข้าใจก่อนใช่อันนี้ก็ผมเคยพูดหลายครั้งว่า
อ๋อเหรอ อ๋อ
เราเองจะเข้าใจว่าประเทศเราเป็นประเทศมูเรื่องโหราศาสตร์
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่จริงเลยครับประเทศไทยเราไม่มู
ครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยมูน้อยมาก
รากแสดงว่าพี่หมอเลยบอกว่ารากฐานทางความรู้ของการดูดวงหรือพยากรณ์ดวงเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศไทย
ประเทศไทยไม่มีของตัวเองนะครับ
แล้วแล้วแล้วจริงๆแล้วถ้าจะบอกให้ถูกเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่สายหรืออะไรไงฮะ
อย่างนี้แล้วกันครับจริงๆแล้วเราเองอ่ะจะต้องแยกหมอดูกับกับโหรก่อน
หมอดูกับโหร
โหนอืม
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะฮะคือนี่หมอดูกับนักโหราศาสตร์ไม่เหมือนกันผมเองเป็นนักโหราศาสตร์
ต่างยังไงครับ
ต่างคือหมอดูเป็นศาสตร์เสี่ยงทาย
หมอดูเป็นศาสตร์เสี่ยงทาย
ยกตัวอย่าง
อ่า
คุณเดินมาถามผมผมเปิดไพ่ทายให้คุณอันนี้คือเสี่ยงทายใช่ไหม
อ๋อ อ๋อเสี่ยงทาย
อ๋อ
มาถามอีกเปิดอีกก็อาจจะได้อีกคำตอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อันนี้เสี่ยงทาย
เปิดไพ่เขาเรียกว่าเสี่ยงทาย
เสี่ยงทาย
ใช่ครับแต่โหราศาสตร์เป็นเรื่องของดาราศาสตร์
อ่า อ๋อ
ดวงดาวโคจรยังไงซึ่งก็ใช้ปฏิทินดาวตามความเป็นจริงนั่นแหละ ว่าดาวขนาดนี้ดาวที่อยู่ตรงนี้ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ดาวพุธอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นปฏิทินดาราศาสตร์นั่นแหละ
อ่า อ๋อ
และนำมาคำนวณพยากรณ์ตามหลักเกณฑ์สถิติ
เหมือนมีการบันทึกเป็น stat เอาไว้อย่างนั้นถูกต้องไหมอ๋อ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นคุณไปถามนักโหราศาสตร์คำถามนี้ณวันนี้
ครับ ครับ ครับ
คุณก็ได้คำตอบนี้มาถามอีกทีก็ได้คำตอบเดิมอีกสิบปีผ่านไปคุณจดไว้มาถามคำถามนี้คุณก็ได้คำตอบเดิมเขาเรียกว่ามันเป็น
อ่า อ๋อโอเค
stat มันเป็นแบบแผนการศึกษา
อ๋อ
นะครับอันนี้คือมันต้องแยกเป็นสองอย่างก่อน
โอ้
แต่คนไทยเอาหมอดูรวมกับโหร
โหราศาสตร์แยกไม่ออก กับ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรั้วในวัง
อ่า
หรือแม้แต่ในครั้งพุทธกาล
อ่า
พระเจ้าประสูติมาก็มีพราหมณ์มาทำนาย
อ่า อ่าต้องมีพามาทำนายอ่าอันนี้
ว่าเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
บางคนบอกการดูดวงเชื่อถือไม่ได้
ครับผม
ท่านคิดง่ายๆพอนะครับคิดเอาง่ายๆแค่นี้
อืม
ตอนตอนที่พระเจ้าเกิดมาเนี่ย
อืม
ทรงประสูติขณะนั้นก็ยังไม่มีพระเจ้า
ครับ ครับ
แต่โหราศาสตร์รู้แล้วว่าท่านจะเป็นพระพุทธเจ้า
อ่า อ่าถ้าย้อนกลับไปจริงๆเรื่องนี้มีบันทึกไว้ตอนเราเรียนพุทธศาสนาตอนวัยเด็กก็มีนะที่มี
อ่ะถูกไหมครับอ่า ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ก็คือพระท่านยาโกธัญญะ
อ่าท่านยาโกณยะ
แล้วพระอรหันต์รูปแรกในศาสนาพุทธก็คือพระยาโกธัญญะเป็นหมอดู
อ่า
แล้วคนวรรณพราหมณ์ทุกคนในยุคนั้นต้องต้องเป็นหมอดู
โอ้โห
เพราะว่าต้องเรียน
อ่า
แต่ว่าจะไปบอกหมอดูไม่ได้ขอเปลี่ยนเป็นนักโหราศาสตร์
อ่าต้องเรียกว่านักโหราศาสตร์
นะครับ นักโหราศาสตร์คือเพราะฉะนั้นคนวรรณพราหมณ์
อ๋อท่านยาโกณยะต้องนัดต้องเรียกว่าเป็นนักโหราศาสตร์อ๋อเพราะมีการบันทึกเอาไว้
ทุกคนเป็นนักโหราศาสตร์นะครับเพราะงั้นโหราศาสตร์ จะเป็นสถิติเป็นแบบแผนแน่นอนเป็นแบบการเรียน
อ่า
แต่ หมอดูก็จะเป็นการเสี่ยงทายทำนายเอา
เฉพาะหน้า
ครับ
อ่า
เสี่ยงทายเฉพาะหน้าเลยอ่าเปิดมาถามเหตุการณ์นี้หยิบเหตุการณ์นี้ขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับอย่างนั้น ซึ่ง ซึ่งศาสตร์ของโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ มาจากอินเดีย
อ่า
ครับ
มาจากจีน
อ่า
ยุโรปเองเขาเรียกยูเรเนียน
โอ้โห
ยุโรปเนี่ยมีการเรียนที่เยอรมัน
ครับผม
นะครับฮัมบูร์ก
ฮัมบูร์ก
ครับ
ประเทศที่เขาเรียกว่าเจริญแล้ว เขาเรียกว่าเป็นประเทศชั้นนำของโลกใบนี้
มีในหลักสูตรปริญญาตรีด้วย
มีหลักสูตรเรียน
ใช่ครับ
เรื่องการพยากรณ์ดวง
ใช่ครับแล้วก็ประเทศอังกฤษก็มี
ไอ้ยะ ก็ยังมีอยู่
ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มี
โอ้
เราไม่ค่อยรู้นะเรื่อง
ครับ แต่
เออนี่ไม่รู้เลยนี่
เรื่องต่างชาติ
แต่ว่าประเทศไทยไม่มี
ลึกมากลึกมาก ประเทศไทยไม่มี
ประเทศไทยบอกงมงาย
อ่าประเทศไทยบอกงมงายอ่าโอเค
ครับ ครับ แต่ว่าเนี่ยคือคำตอบว่าทำไมเซอร์ไอแซคนิวตันจึงเป็นนักโหราศาสตร์
ครับ เซอร์ไอแซคนิวตัน
ไอแซคนิวตันนะที่ค้นพบกฎแรงดึงดูดนั่นน่ะคือนักโหราศาสตร์ตัว
เดี๋ยวนะอันนี้ผมเพิ่งรู้
ตัวยงเลย แล้ว
จริงเหรอโอ
แล้วแกเขียนตำราโหราศาสตร์ด้วย
้ เป็นนักโหราศาสตร์เลยโอ้โห
ใช่ครับ แม้แต่คนที่ก่อตั้งหอดูดาวเคปเลอร์เนี่ยเคปเลอร์เองเป็นนักโหราศาสตร์
ครับ เหมือนกัน
ถ้าท่านทำสถิติระยะเชิงมุมของดาวเขาเรียกว่า aspect ของดาว
โอ้โหทีนี้ฮะ
นะครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีคำถามยิ่งช่วงนี้เป็นกระแสร้อนแรงเลย
ครับ
เขาบอกว่าไอ้การดูดวงเนี่ย
ครับ
หรือไอ้การพยากรณ์ดวงเนี่ย
ครับ
มันไม่มีอยู่จริงหรอก
อืม
มันมโนทั้งนั้น
ครับ
มันใช้จิตวิทยาฮะในการอ่านคน
ครับ
พี่หมอคิดว่าจะให้คำตอบกับเรื่องนี้ให้คนเข้าใจได้ง่ายๆยังไงบ้างครับ
สำหรับผมส่วนตัวผมว่าไม่จริง
อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าคุณมาเจอผม
อ่า
ผมไม่ถามคุณสักคำเลย
อันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
นะครับ
ผมเคย แอบให้พี่หมอพี่หมอ
ผมเองเนี่ย ผมเองพูดโดยที่คุณไม่ต้องถามเลยสักคำหนึ่ง
อ่าครับ
นะครับอ่าอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าหมอดูต้องถามคุณแสดงว่าเขาเป็นหมอดูแต่ถ้าเขาไม่ถามคุณนั่นคือนักโหราศาสตร์
อ่า อ๋อ
แยกกันเลยอ๋อ
ครับ
ถ้าเขาถามเราเนี่ยตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อันนั้นหมอดู
คือหมอดู
เอาเป็นไงงานมีปัญหาใช่ไหม
อ่าแค่นั้นหมอดู
อ๋ออันนี้คือหมอดูแต่ถ้าเป็นนักโหราศาสตร์เนี่ยปั้งปั้งปั้งเลย
ครับ ทายเลย
ไม่ต้องไม่เรียกว่าไม่ต้องถามเลย
ทายเลย ไม่ต้องถามแค่ต้องบอกว่าเดือนปีเกิดมาเท่านั้นทายเลย
อ๋อ
ครับ อันนั้นนักโหราศาสตร์
แล้ว คำถามแบบที่เรียกว่าง่ายๆเบสิกสุดๆเลย
ครับ
เรื่องดูดวงเนี่ย
ครับ
มีจริงไหมพี่ ดูได้จริงหรือว่าแค่ดักจิตวิทยา
แม้แต่คนสอนธรรมะ
ครับ
ก็ยังมิจฉาได้
อ่า
เอ้า
คำนี้
ศาสนาพุทธวาสนาเป็นสิ่งไม่ดีเป็นคำไม่ดีสันดาน
อ้าว
ประมาณนี้
แปลว่าสันดานเลย